มากินชาครับ อยู่ไต้หวันแต่กินชาเขียว แต่เขาว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่แบบ เด่นมาก เด่นพอๆกับเหมือนของที่ญี่ปุ่นเลย ชื่อร้าน มัทฉะวัน จะเป็น เมนูชาเขียวทั้งหมด สั่งมัทฉะเชคมา มัทฉะอร่อย มัทฉะแม่งเด้งขึ้นมาเลย ส่วนเชคมันเป็นเหมือนเอาน้ำแข็งใส่ แล้วไปปั่นเว้ย แต่ รู้สึกว่ามันเหมือนใส่น้ำเชื่อมเพิ่มขึ้นไปมันหวานอ่ะ มันไม่น่าหวานขนาดนี้ อันนี้เป็นวาฟเฟิลครับ ใส่สลับนิดนึงอ่ะ กันเหนียวหน่อย มันเป็นวาฟเฟิลที่กรอบนอก แป้งข้างนอกมันจะกรอบ มี texture ที่มันหนาขึ้นมานิดนึงพอเคี้ยวไปแล้วก็กรอบกรอบกรอบ ส่วนข้างในมันจะนิ่ม เฮ้ยอันนี้อร่อย ถ้ากินรวมกันน่ะ มันจะเหมือนกินไอติมที่มัน ปั่นแล้วมันมี texture ที่มันหลงเหลืออยู่อะ ตักมาแบบ หนาวเลย แม่งแทบทะลุหัวกระบาลออกมาเลยอะ
โอ้ยไส้ทะลัก ขอชิมไส้ก่อนแล้วกันนะ ชาเขียวเข้มข้นมากไม่หวานอีกแล้ว ขนมของที่นี่ไม่หวาน เรากินเนื้อแป้งนุ่มเหลือเกิน
ยังไม่กินเลยมึงรู้ได้ไงว่านุ่มอ่ะ
แค่ตักก็นุ่มแล้ว
อ๋อ
แต่ว่ารสชาติชาเขียวนี่มาเต็มมาก จริงๆแล้วมันเป็นนมครับแต่ว่าท็อปปิ้งด้วยมัทฉะ
อือฮึ
แล้วก็ใส่ bubble หรือว่าไข่มุกนั่นเอง ไข่มุกเหนียวมาก เกือบสำลักก็ติดคอ กินไอติมแล้วจะไปไหนต่อเนี่ยยังไม่อิ่มเหรอ
จริงๆโคตรอิ่มเลยพูดตรง แต่ว่าเขาจะพาไปกินติ่มซำ
รีวิวป้าตะกี้เนี่ย
ติ่มซำอะไรนะ ติ่มซำมิชลิน
นี่ตรงนี้มีงานเทศกาลอะไรเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่งานเทศกาลครับ ร้านที่บอกว่าเป็นติ่มซำมิชลิน สตาาร์ จริงๆเขาเหมือนบ้านเราเลย ที่ไหนอร่อยปุ๊บที่นั่นต้องแถมไปบ้านเบอร์เยอะๆเต็มไปหมด เหมือนแจกฟรี ไปได้ที่แล้ว ลุย โอ้ยพูดไทยชัดมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนไทยป่ะครับ
taiwan ค่ะ
น่ารักด้วย
มันไทยมี5 สาขาแล้วนะคะ
ผมขอเบอร์โทรไว้ได้ไหมครับจะได้เข้าไปกิน นี่ครับเมนูมา เมนู Michelin Star เดินเข้ามาแล้ว นี่เอา ลองดู ขามาปั่นจักรยานมาขากลับไม่ต้องปั่นจักรยานกลับครับ ถามผมดิทำไมครับ
รู้
อร่อยเหาะ ใครมากินต้องกินอันนี้ต้องสั่งอันนี้ก็คือเสี่ยวหลงเปาวิธีการกินต้องจ่อครับ จ่อให้น้ำมันแตกมาก่อน กินน้ำก่อน เฮ้ยอร่อย เอา อันนี้ไก่แช่เหล้าเป็นเหล้าพันปี นี่เหล้าจริงเหล้ามันจะออกขมๆหน่อยแต่ว่าไก่มันจะเด้งๆอ่ะ อันนี้เป็นข้าวผัดหมูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยหมูข้นนิ่มเลยอ่ะ อันนี้เป็นเกี๊ยวกุ้งนะครับ เฮ้ยอร่อยเหมือนเกี๊ยวบ้านเราแต่แป้งมันหนากว่านิดนึง ไอ้น้ำมันเนี้ยมันเป็นเหมือนน้ำพริกเผาแต่ว่ามันมีความหวานหน่อยๆ ไม่สงสัยทำไมคนถึงมากันเยอะแม่งเกินคาดเป็นอาหารธรรมดาธรรมดา แต่
เพราะมันมิชลินสตาร์
โคตรอร่อย Michelin Star ไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เดี๋ยวนี้ต้องไปลองไข่เจียว 4,000 นะดิ
ใครจะลองก็ลองแต่ผมถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองครับเจ๊ไฝถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเจอกันครับ
พาเจ๊ไฝด้วยอ่ะ
ขึ้นรถเมล์ครั้งแรกครับในไทเป พอจะกลับห้องมีพี่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเราน่าจะขึ้นรถเมล์นะมันมีขาไปขากลับอ่ะแล้วเราไปขาไปหรือขากลับก็ไม่รู้มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะถึงห้องไหม <laughs> ลืมบอกไป ใช้บัตรนี้เหมือนเดิมเที่ยวทั่ว ไทเป เฮ้ยใช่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 
Jilin Elementary School.
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถูกต้องรอดรอด รอดรอดรอด
จริงเด็ด
โอเค กลับบ้านได้เรียบร้อย
แต่ปุ่มเนี้ยอะไรไม่รู้